สวัสดีครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์แทรกเตอร์นะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ มาเช็ค ผานนะครับผม ก็เป็นผาน4นะครับของตาช้างนะครับของคูโบต้า ทีนี้ก็เช็คลูกปืน ให้ ใหม่นะครับซีลใหม่อาจจะบี แล้วก็ เปลี่ยนบูทนะครับ จะเปลี่ยนบูทให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนบูทใหม่ เปลี่ยนสลักใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เช็คแล้วนะครับ สองใบท้าย ใบท้ายกับใบหน้าเช็คแล้วนะครับ แล้วตัวนี้ยังนะครับ ตัวนี้เช็คแล้ว เดี๋ยวทำน็อตนะครับ ทีนี้ก็เปลี่ยนลูกปืนให้ใหม่นะครับ ก็เป็นอาการแค่หลวมๆนะครับผม ก็ น่าจะลูกค้าเก่าก็น่าจะ ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ หรือใช้งานมากยังไงก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เช็คใหม่นะครับ ผ่านจากทางร้านเราเช็คทุกพวงนะครับ ถ้าลูกไหนหลวมๆหรือยังไงก็ เปลี่ยน ลูกปืนอาจจะระบีให้ใหม่ทุกพวงนะครับ ผ่านมือสองสภาพเดิมๆนะครับผม ตัวนี้ก็ เหลือแต่ เช็คลูกปืนนะครับ ลูกปืนแห้ง ปืนแห้งไอ้จระบีแห้งนะครับ ถอดมาจระบีแห้งก็เลย เปลี่ยนลูกปืนด้วยนะครับ เช็คทุกพวงนะครับ ผานที่ออกจากทางร้าน ผานมือสองนะครับผม สีเดิมๆนะครับ ทุกพวงนะครับ ไม่มีทำสีนะครับ เน้น ขายตามสภาพนะครับ ตามสภาพก็ขายนะครับ แล้วก็มีพวงนี้นะครับ เอามาเช็ค สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ทาง เพจ Facebook นะครับ โกเมนแทรกเตอร์นะครับผม ตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับ เพียงแต่สี <coughs> จะร่อนนิดหน่อยนะครับ ตาม อายุ ใช้งานนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ทาง เราจะระบีให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนลูกปืน ให้ดูความสดครับ ความเดิมๆนะครับ ไม่มีปรุงแต่งนะครับ ถ้าอยากให้เราเก็บสีให้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนบูท ใหม่ เช็คสภาพทุกพวงนะครับ ก่อนจะออกส่งลูกค้านะครับ แห้งกิ๊บนะครับ พอถอดมาแล้ว ลูกพี่ก็ ไปซื้อ ลูกปืนนะครับ ไปซื้อลูกปืนแล้วก็ รู้สึกมันน่าจะมีซีลหรือเปล่าครับตรงนี้ ตอนถอดผมก็ไม่ได้อยู่ ใบผ่านก็ยังสวยนะครับ ยังสวย ก็มีทั้ง ผาน4นะครับผาน4ผาน6ผาน5ผาน7นะครับทางร้านเรา ก็ อยากได้รุ่นไหนอยากได้ตัวไหนก็ คอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลงคลิปให้ดูครับ เดี๋ยวจะถ่ายรีวิวให้ชมนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับผม สวัสดีครับ